สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่พอดแคสต์สืบลึกประวัติศาสตร์ หลังจากตอนที่แล้วเราได้รู้จักกับความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมทวารวดี ที่เก่าแก่กว่าสุโขทัยถึง 500 ปี ด้วยศิลปกรรมที่ประณีต เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และระบบการเขียนที่ซับซ้อน วันนี้เราจะไขปริศนาที่ทำให้นักโบราณคดีทั่วโลกต้องตะลึง นั่นคือเหรียญโรมันโบราณที่พบในดินไทย คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามผมดูนะครับ ตอนนี้คุณกำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานของจอร์จ เซเดสเมื่อปี 1930 ข้างหน้าคุณมีเหรียญทองแดงเก่าๆเหรียญหนึ่ง มีรอยสึกกร่อนจากกาลเวลา เมื่อคุณส่องด้วยแว่นขยาย คุณเห็นใบหน้าของชายคนหนึ่งที่สวมมงกุฎ รอบๆขอบเหรียญมีตัวอักษรลาตินเก่าแก่ที่อ่านได้ว่า Imper Victorinus PFAUG เหรียญนี้ถูกขุดพบจากดินไทยที่อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี แต่มันเป็นเหรียญของจักรพรรดิวิกตอรินุส ผู้ครองราชย์ในจักรวรรดิโรมันตะวันตกเมื่อ 1,700 ปีที่แล้ว ในตอนนี้เราจะตามรากลี้ลับของเหรียญเหล่านี้ และค้นพบว่าทวารวดีไม่ได้เป็นแค่อาณาจักรเล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เป็นศูนย์กลางของเครือข่ายการค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโบราณ วันที่ 18 มีนาคม พศ 2473 เป็นวันที่เซเดสจะไม่มีวันลืม เขากำลังขุดค้นที่อู่ทอง ในบริเวณที่เขาคาดว่าเคยเป็นตลาดโบราณ เมื่อมีคนงานคนหนึ่งวิ่งมาหาเขาด้วยใบหน้าตื่นเต้น ถือเหรียญเล็กๆ เหรียญหนึ่งในมือ เซเดสรับเหรียญมาดู และในวินาทีนั้น เขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาถือในมืออาจเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญไทย ไม่ใช่เหรียญจีน ไม่ใช่เหรียญอินเดีย มันเป็นเหรียญโรมันที่มีอายุเก่าแก่กว่าการก่อตั้งสุโขทัยกว่า 600 ปี เซเดสเขียนในบันทึกไว้ว่า วันนี้ฉันถือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อยู่ในมือ เหรียญโรมันในดินไทย นั่นหมายความว่าเมื่อ 1,700 ปีที่แล้ว มีคนเดินทางจากยุโรปมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือมีคนจากที่นี่เดินทางไปยังยุโรป ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหน มันหมายความว่า โลกในสมัยโบราณเชื่อมต่อกันมากกว่าที่เราคิดไว้ คุณผู้ฟังเข้าใจความหมายของการค้นพบนี้ไหมครับ ในปี 1930 โลกยังไม่มีเครื่องบิน การเดินทางข้ามทวีปใช้เวลาหลายเดือน แต่เซเดสกำลังถือหลักฐานที่ว่าเมื่อ 1,700 ปีที่แล้ว คนสมัยนั้นสามารถทำการค้าข้ามทวีปได้ แต่เซเดสไม่เพิ่งเชื่อง่ายๆ เขาส่งเหรียญไปให้ผู้เชี่ยวชาญที่ลอนดอนตรวจสอบ 3 เดือนต่อมา เขาได้รับจดหมายตอบกลับที่ทำให้เขาตื่นเต้นมากขึ้น เรียนคุณเซเดส เหรียญที่คุณส่งมาเป็นเหรียญของจักรพรรดิวิกตอรินุส แห่งจักรวรรดิโรมันตะวันตก ครองราชย์ระหว่างคศ 269 ถึง 271 เหรียญนี้สร้างที่เมืองโคโลเนีย อักริปิเนนซิส ซึ่งปัจจุบันคือเมืองโคโลน ประเทศเยอรมนี ที่น่าสนใจคือ เหรียญนี้อยู่ในสภาพดี แสดงว่าไม่ได้ถูกใช้หมุนเวียนนานมาก อาจถูกนำมาเก็บไว้เป็นของหายาก หรือใช้ในการค้าขายระยะไกล นี่คือการค้นพบที่สำคัญมาก เพราะเป็นหลักฐานแรกที่แสดงให้เห็นถึงการติดต่อระหว่างจักรวรรดิโรมันกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เซเดสอ่านจดหมายซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เขาค้นพบไม่ใช่แค่เหรียญเหรียญหนึ่ง แต่เป็นชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ที่ใหญ่กว่ามาก การค้นพบเหรียญโรมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ในเดือนต่อมาเซเดสพบสิ่งที่ทำให้เขาตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก ที่ปงตึกจังหวัดกาญจนบุรี เขาพบตะเกียงน้ำมันสำริดที่มีการตกแต่งแบบไบแซนไทน์บนตะเกียงมีการจารึกภาษากรีกโบราณที่แปลได้ว่า ของขวัญจากคอนสแตนติโนเปิลสู่ผู้ปกครองแห่งสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิในที่นี้ไม่ใช่สนามบินที่เราใช้ปัจจุบัน แต่เป็นชื่อโบราณของทวารวดีที่หมายถึงดินแดนแห่งทอง ตะเกียงนี้สร้างในศตวรรษที่ 5-6 ในอาณาจักรไบแซนไทน์ซึ่งปัจจุบันคืออิสตันบูลประเทศตุรกี คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ คนในคอนสแตนติโนเปิลเมืองหลวงของจักรวรรดิไบแซนไทน์รู้จักทวารวดี พอที่จะสั่งทำตะเกียงส่งมาให้เป็นของขวัญ นั่นหมายความว่าอะไร แต่เรื่องราวยังไม่จบ ในปี 1934 เซเดสได้รับจดหมายจากเพื่อนนักโบราณคดีในฝรั่งเศส จอร์จที่รัก เราพบสิ่งแปลกประหลาดในพิพิธภัณฑ์มาเซ เหรียญโบราณที่มีตัวอักษรคล้ายกับที่คุณพบในสยาม เหรียญนี้พบโดยชาวประมงในอ่าวมาเซเมื่อ 20 ปีที่แล้ว แต่ไม่มีใครสามารถอ่านตัวอักษรบนเหรียญได้ จนกระทั่งเราเห็นงานของคุณ เราคิดว่านี่อาจเป็นเหรียญทวารวดีที่เดินทางมาถึงยุโรป เซเดสเดินทางไปมาเซทันที และสิ่งที่เขาพบทำให้เขาตื่นตะลึง เหรียญนั้นมีจารึกภาษามอญโบราณว่า ศรีทวารวดี และมีสัญลักษณ์ธรรมจักร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทวารวดี จากการตรวจสอบคาร์บอน เหรียญนี้มีอายุประมาณคศ 800 ถึง 900 คุณผู้ฟังเข้าใจไหมครับ ในขณะที่ยุโรปกำลังอยู่ในยุคมืด ทวารวดียังคงทำการค้าข้ามทวีป จนเหรียญไปถึงฝรั่งเศส เซเดสเริ่มเชื่อมโยงจุดต่างๆ และเขาพบว่า ทวารวดีเป็นส่วนสำคัญของสิ่งที่เราเรียกในปัจจุบันว่า เส้นทางสายไหมทางทะเล เส้นทางนี้เป็นเครือข่ายการค้าทางทะเลที่เชื่อมโยงจีนกับตะวันออกกลางและยุโรปผ่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากแผนที่โบราณที่เซเดสค้นพบ เขาพบว่าทวารวดีเป็นสถานีกลางสำคัญในเส้นทางนี้ เรือจากจีนจะแวะที่ทวารวดีเพื่อเติมอาหารและน้ำ แลกเปลี่ยนสินค้าและรอฤดูลมมรสุม เรือจากอินเดียจะมาที่ทวารวดีเพื่อรับสินค้าจากจีน แล้วนำไปขายต่อให้อาหรับและยุโรป เรือจากตะวันออกกลางจะมาที่ทวารวดีเพื่อรับเครื่องเทศและของหรูจากเอเชีย คำถามสำคัญคือ ทำไมทวารวดีถึงกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ คำตอบอยู่ที่ภูมิศาสตร์ ทวารวดีตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการค้าทางทะเล อยู่ในอ่าวไทยที่เป็นจุดผ่านธรรมชาติระหว่างจีนกับอินเดีย ในฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ เรือจากจีนจะใช้ลมมรสุมเดินทางลงใต้ ในฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ เรือจากอินเดียและตะวันออกกลางจะใช้ลมมรสุมเดินทางไปจีน ทวารวดีอยู่ในจุดที่เรือทุกลำต้องแวะเพื่อรอลมเปลี่ยนทิศทาง แต่การเป็นแค่สถานีพักไม่เพียงพอที่จะรวย ทวารวดีต้องมีสินค้าที่คนอยากซื้อจากหลักฐานโบราณคดี เซเดสพบว่าทวารวดีมีสินค้ามากมายที่ต้องการในตลาดโลก สินค้าจากธรรมชาติ ไม้หอม เช่น ไม้กฤษณา ไม้จันทน์ เครื่องเทศ เช่น กระดูกงู พริกไทย อัญมณี เช่น ทับทิม ไพลิน งาช้างที่มีค่ามากในจีนและตะวันออกกลาง สินค้าจากฝีมือ เครื่องปั้นดินเผาที่มีลวดลายสวยงาม เครื่องทองเงินที่ละเอียดประณีต ผ้าทอที่มีลวดลายเฉพาะตัว พระพุทธรูปสำริดที่เป็นที่ต้องการของชาวพุทธ บริการ การแลกเปลี่ยนเงินตรา การแปลภาษา การจัดเก็บสินค้า การซ่อมแซมเรือ สิ่งที่ทำให้เซเดสประทับใจมากที่สุด คือความซับซ้อนของระบบการค้าในทวารวดี จากเอกสารที่เขาพบ ทวารวดีมีระบบการค้าที่ทันสมัยมาก ระบบเครดิต พ่อค้าสามารถซื้อสินค้าแบบเชื่อได้ และจ่ายเงินเมื่อขายสินค้าได้แล้ว ระบบประกันภัย ทวารวดีมีระบบประกันสำหรับสินค้าที่อาจเสียหายระหว่างขนส่ง ระบบมาตรฐาน ทวารวดีกำหนดมาตรฐานน้ำหนักและความบริสุทธิ์ของสินค้าเพื่อให้การค้าเป็นธรรม ระบบข้อมูล ทวารวดีมีเครือข่ายข้อมูลเกี่ยวกับราคาสินค้าในตลาดต่างๆ นี่คือสิ่งที่เราเรียกในปัจจุบันว่า ระบบการค้าสมัยใหม่ แต่ทวารวดีทำได้เมื่อ 1,000 ปีที่แล้ว ในปี 1936 เซเดสได้รับข้อมูลที่น่าสนใจจากนักโบราณคดีจีน คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะครับ ในสุสานขุนนางราชวงศ์ถังที่เมืองซีอาน พบหีบสมบัติที่เต็มไปด้วยของจากทวารวดี ในหีบนั้นมีพระพุทธรูปสำริดแบบทวารวดี 12 องค์ เครื่องปั้นดินเผาที่มีจารึกสีทวารวดี ผ้าไหมที่ทอด้วยลวดลายที่ไม่เคยเห็นในจีน เอกสารเขียนด้วยภาษาจีนที่กล่าวถึงอาณาจักรทองแห่งใต้ เอกสารระบุว่าของเหล่านี้เป็นของกำนัลที่อาณาจักรทวารวดีส่งมาให้จักรพรรดิจีน แต่ที่น่าสนใจคือ ปริมาณของกำนัลเหล่านี้มากเกินไป มากเกินกว่าที่อาณาจักรเล็กๆ จะส่งได้ นักโบราณคดีจีนสรุปว่า ทวารวดีน่าจะใหญ่และรวยกว่าที่เราคิด ข้อมูลจากอินเดียยิ่งทำให้เซเดสตื่นเต้นมากขึ้น ในวิหารโบราณที่รัฐทมิฬนาฑู มีจารึกหินที่กล่าวถึงราชาแห่งสุวรรณภูมิ ผู้ส่งเรือทอง 200 ลำ มาค้าขายในแผ่นดินโจละ เรือ 200 ลำ นี่ไม่ใช่ตัวเลขของอาณาจักรเล็กๆ จากหลักฐานที่เซเดสรวบรวมได้ เขาเริ่มเห็นภาพใหญ่ของทวารวดี หลักฐานต่างๆ ชี้ให้เห็นว่า คนทวารวดีไม่ได้เป็นแค่คนกลางในการค้า แต่มีความรู้ด้านการเดินเรือที่สูง จากการศึกษาซากเรือที่พบ นักโบราณคดีเห็นว่า เรือทวารวดีมีการออกแบบที่เหมาะสมกับการเดินทางทั้งในทะเลลึกและแม่น้ำตื้น และจากบันทึกของชาวต่างชาติที่มาค้าขาย พบว่าทวารวดีเป็นที่ที่ผู้คนจากหลายวัฒนธรรมมาพบกัน บันทึกเหล่านี้มักกล่าวถึงความหลากหลายของสินค้า ตั้งแต่อัญมณีจากอินเดีย ไหมจากจีน ไปจนถึงเครื่องเทศจากเกาะต่างๆ แล้วคำถามที่ทำให้นักประวัติศาสตร์สงสัยคือ ทวารวดีหาความมั่งคั่งมหาศาลนี้มาได้อย่างไร จากหลักฐานที่พบ นักวิชาการเชื่อว่า ทวารวดีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการค้า โดยเก็บค่าธรรมเนียมจากการซื้อขายต่างๆ ทวารวดีไม่ได้ขายแค่ของตัวเอง แต่เป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าจากทั่วโลก ซึ่งก่อให้เกิดรายได้มหาศาล เมื่อพ่อค้าจีนมาขายไหม ทวารวดีเก็บค่าธรรมเนียม 5% เมื่อพ่อค้าอินเดียมาซื้อไหม ทวารวดีเก็บค่าธรรมเนียมอีก 5% ถ้าทุกวันมีการซื้อขายเป็นพันๆลำ ใน1ปีก็เป็นเงินมหาศาล นอกจากนี้ ทวารวดียังเก็บค่าธรรมเนียม ค่าจอดเรือ ค่าเก็บสินค้า ค่าแลกเปลี่ยนเงิน ค่าแปลภาษา ค่าประกันภัย สิ่งที่ทำให้เซเดสประหลาดใจมากที่สุด คือระบบการเงินของทวารวดี จากเอกสารที่เขาพบ ทวารวดีมีใบสัญญาใช้เงินที่ทำงานคล้ายเช็คในปัจจุบัน พ่อค้าสามารถฝากเงินที่ทวารวดี และได้รับใบรับที่สามารถนำไปแลกเงินที่ท่าเรืออื่นได้ ระบบนี้ทำให้พ่อค้าไม่ต้องขนเงินทองคำติดตัว ซึ่งมีความเสี่ยงสูง ทวารวดีมีสาขาในท่าเรือสำคัญทั่วเอเชีย กวางโจวและฉางอานในจีน กาลักกาตาและเจไนในอินเดีย มาลากาในมาลายู ปาเลมบังในสุมาตรา นี่คือระบบธนาคารระหว่างประเทศแรกของโลก แต่สิ่งที่ทำให้ทวารวดีพิเศษที่สุด คือความรู้ด้านการเดินเรือ จากบันทึกราชวงศ์ถัง เราทราบว่าคณะทูตทวารวดีที่ไปจีนไม่ได้ใช้เรือจีนหรือเรืออินเดีย แต่ใช้เรือของตัวเอง เรือเหล่านี้มีการออกแบบพิเศษ สามารถเดินทางในทะเลลึกและแม่น้ำตื้นได้ มีระบบเก็บน้ำจืดที่สามารถใช้ได้นานหลายเดือน มีห้องพิเศษสำหรับเก็บสินค้าที่ต้องระวังความชื้น ที่สำคัญที่สุด นักเดินเรือทวารวดีมีความรู้เกี่ยวกับกระแสน้ำ ลมมรสุม และดวงดาวที่ทำให้สามารถเดินทางข้ามทวีปได้อย่างปลอดภัย นักเดินเรือทวารวดีรู้ว่าเดือนไหนควรออกเดินทางไปทิศไหน น้ำขึ้นน้ำลงเวลาไหน และจุดไหนอันตราย ความรู้เหล่านี้ถูกเก็บรักษาเป็นความลับ และถ่ายทอดจากพ่อสู่ลูก ในศตวรรษที่ 20 เทคโนโลยีการดำน้ำพัฒนาขึ้น นักโบราณคดีเริ่มค้นหาหลักฐานใต้ทะเล สิ่งที่พวกเขาพบยืนยันสิ่งที่เซเดสค้นพบ ในทะเลอันดามัน นักโบราณคดีใต้น้ำพบซากเรือโบราณหลายลำที่บรรทุกสินค้าจากหลายประเทศ เรือลำหนึ่งที่มีอายุประมาณศตวรรษที่ 8 บรรทุกเหรียญทวารวดี เครื่องปั้นดินเผาจีน ผ้าไหมอินเดีย และไข่มุกจากเปอร์เซีย นี่คือหลักฐานชัดเจนที่แสดงว่าเรือลำเดียวกันขนส่งสินค้าจากทั่วโลก ในทะเลจีนใต้ก็พบซากเรือที่คล้ายกัน บรรทุกสินค้าจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปขายในจีน การพบซากเรือเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจว่าเส้นทางการค้าในสมัยโบราณมีความคึกคักมากกว่าที่เราคิด ใต้ทะเลยังมีซากเรือและสมบัติอีกมากมายที่รอการค้นพบ หนึ่งในความลับที่ใหญ่ที่สุดของการเดินเรือทวารวดี คือ การใช้เข็มทิศ จากการศึกษาซากเรือ นักโบราณคดีพบอุปกรณ์แปลก ๆ ที่ใช้เหล็กและแม่เหล็ก การวิเคราะห์แสดงว่า นี่คือเข็มทิศรุ่นแรก ๆ ของโลก ชาวทวารวดีค้นพบวิธีการใช้แม่เหล็กในการหาทิศทางเร็วกว่าจีนและยุโรปหลายร้อยปี ความรู้นี้ทำให้พวกเขาสามารถเดินเรือได้ แม้ในวันที่เมฆมาก หรือในคืนที่ไม่มีดาว เข็มทิศทำให้ทวารวดีมีความได้เปรียบในการค้าขาย เพราะสามารถเดินทางได้ตลอดปี ไม่ต้องรอฤดูกาลที่เหมาะสม แล้วทำไมระบบที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ถึงล่มสลาย เซเดสพบหลักฐานว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้ทวารวดีล่มสลาย ปัจจัยภายนอก ราชวงศ์ถังในจีนอ่อนแอลงทำให้การค้ากับจีนลดลง อาณาจักรอาหรับแตกแยกทำให้เส้นทางการค้าทางตะวันตกไม่ปลอดภัย ศรีวิชัยในสุมาตราเริ่มแข่งขันด้านการค้าทางทะเล ปัจจัยภายใน การรุกรานของกัมพูชา จักรวรรดิขอม ภายใต้สุริยวรมันที่สอง ความขัดแย้งภายในเกี่ยวกับการจัดแบ่งผลประโยชน์ ปัจจัยธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำทำให้เรือใหญ่เข้าท่าเรือไม่ได้ การตื้นเขินของแม่น้ำเจ้าพระยา คุณผู้ฟังครับ แต่ยังมีหนึ่งสิ่งที่เซเดสยังหาคำตอบไม่ได้ คือ ทรัพย์สินมหาศาลของทวารวดีไปไหน ในช่วง 500 ปีของความรุ่งเรือง ทวารวดีต้องสั่งสมทรัพย์สินมหาศาลแน่นอน แต่ทำไมไม่เคยมีใครพบ เซเดสมีทฤษฎีว่า เมื่อเห็นสัญญาณของการล่มสลาย ผู้ปกครองทวารวดีได้ย้ายทรัพย์สินไปซ่อนที่อื่น อาจจะซ่อนใต้ดิน ใต้น้ำ หรือขนย้ายไปที่อื่นทั้งหมด จากแผนที่โบราณที่เขาพบ มีจุดต่างๆ ที่ทำเครื่องหมายไว้ อาจเป็นสถานที่ซ่อนทรัพย์สิน เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักโบราณคดีใต้น้ำพบหลักฐานที่น่าตื่นเต้น ในทะเลอันดามัน พบซากเรือโบราณที่บรรทุกสินค้าจากทวารวดี ในซากเรือมีเหรียญทวารวดีหลายร้อยเหรียญ เครื่องปั้นดินเผาที่มีจารึกสีทวารวดี พระพุทธรูปสำริดขนาดเล็ก อัญมณีต่างๆ การวิเคราะห์คาร์บอนแสดงว่าเรือนี้จมเมื่อประมาณคศ 1000 ถึง 1100 ช่วงเวลาที่ทวารวดีกำลังล่มสลาย นักโบราณคดีเชื่อว่า นี่อาจเป็นเรือที่กำลังขนทรัพย์สินหนีภัย แต่ประสบเหตุเรืออับปาง เซเดสเชื่อว่า ถ้าเราสามารถค้นหาซากเรือทวารวดีทั้งหมดได้ เราจะพบจักรวรรดิใต้น้ำ ทรัพย์สินของทวารวดีที่กระจัดกระจายอยู่ใต้ทะเลทั่วมหาสมุทรอินเดีย บางคนเชื่อว่านี่อาจเป็นขุมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรื่องราวของทวารวดีให้บทเรียนสำคัญกับเราในปัจจุบัน ใน 1,000 ปีที่แล้ว ทวารวดีสามารถกลายเป็นศูนย์กลางการค้าโลกได้ เพราะตำแหน่งที่ดีอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ ความเปิดกว้าง ยินดีต้อนรับคนทุกชาติ ความยืดหยุ่น ปรับตัวตามสถานการณ์โลก นวัตกรรม สร้างระบบใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ตลาด การสร้างเครือข่ายมีพันธมิตรทั่วโลก ในยุคโลกาภิวัตน์ปัจจุบัน หลักการเหล่านี้ยังใช้ได้ ประเทศที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบัน เช่น สิงคโปร์ ฮ่องกง ดูไบ ล้วนใช้หลักการเดียวกับทวารวดี เป็นศูนย์กลางการค้า เปิดกว้าง สร้างนวัตกรรม และสร้างเครือข่าย แต่ยังมีคำถามมากมายเกี่ยวกับทวารวดีที่เรายังไม่รู้คำตอบ ทรัพย์สินมหาศาลของทวารวดีหายไปไหนจริงๆ ทำไมไม่มีหลักฐานเกี่ยวกับทวารวดีในตำราไทยโบราณ ลูกหลานของผู้ปกครองทวารวดีไปไหน แผนที่ที่มีเครื่องหมายลึกลับที่เซเดสพบหมายถึงอะไร และที่สำคัญที่สุด มีขุมทรัพย์ทวารวดีซ่อนอยู่ใต้ดินไทยหรือเปล่า คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของเส้นทางไหมทางทะเลยังไม่จบ ทุกวันนี้ยังมีนักล่าขุมทรัพย์ และนักโบราณคดีพยายามติดตามร่องรอยที่เซเดสทิ้งไว้ บางคนเชื่อว่า แผนที่ที่เซเดสพบเป็นแผนที่จริงที่นำไปสู่ขุมทรัพย์ทวารวดี บางคนเชื่อว่ายังมีซากเรือทวารวดีจำนวนมากที่ยังไม่ถูกค้นพบในทะเลอันดามัน อ่าวเบงกอลและทะเลจีนใต้ และที่น่าสนใจที่สุด บางคนเชื่อว่าลูกหลานของพ่อค้าทวารวดียังมีชีวิตอยู่ และยังคงรู้ความลับเกี่ยวกับเส้นทางการค้าโบราณ ในตอนหน้า ชาวมอญและพุทธศาสนา รากฐานวัฒนธรรมไทย เราจะค้นพบว่า เบื้องหลังความเจริญรุ่งเรืองทางการค้า ทวารวดีมีพื้นฐานทางวัฒนธรรมและศาสนาที่แข็งแกร่ง เราจะได้รู้ว่า ชาวมอญที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรมทวารวดีมีวิถีชีวิตอย่างไร เราจะได้เข้าใจว่า พุทธศาสนาเถรวาทที่เราถือปฏิบัติกันในปัจจุบัน มีต้นกำเนิดจากทวารวดีอย่างไร และเราจะได้ค้นพบว่า รากฐานทางวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งนี้ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทวารวดีสามารถดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกมาค้าขาย ที่สำคัญที่สุด เราจะได้รู้ว่า แม้ทวารวดีจะล่มสลายไปแล้ว แต่วัฒนธรรมและศาสนาที่พวกเขาปลูกฝังไว้ ยังคงมีชีวิตอยู่ในสังคมไทยปัจจุบัน สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้ลองคิดตามดูเล่นๆนะครับ ถ้าเส้นทางการค้าข้ามทวีปในสมัยโบราณยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน ประเทศไทยจะมีบทบาทอย่างไร เราจะสามารถกลับมาเป็นศูนย์กลางการค้าของเอเชียได้อีกหรือไม่ และถ้าเราพบขุมทรัพย์ทวารวดีที่ซ่อนอยู่ เราควรจะนำมาใช้เพื่ออะไร นั่นคือคำถามที่ผู้ค้นพบขุมทรัพย์จะต้องตอบ อย่าลืมกด subscribe และแชร์เรื่องราวนี้ให้คนที่คุณรัก เพื่อร่วมกันไขปริศนาประวัติศาสตร์ที่ยังไม่มีใครรู้คำตอบ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ชาวมอญและพุทธศาสนา รากฐานวัฒนธรรมไทย ที่เราจะค้นหาความจริงเกี่ยวกับผู้คนที่สร้างอารยธรรมยิ่งใหญ่นี้ และค้นพบว่าวัฒนธรรมไทยที่เราภาคภูมิใจในปัจจุบัน มีรากฐานลึกลงไปในอดีตมากกว่าที่เราเคยคิด สำหรับพอดแคสต์สืบลึกประวัติศาสตร์ตอนที่ 3 ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ